สบายดีสวัสดีพี่น้องหมดสุทุกคนเลยเด้อมื้อนี้ตอนเช้าพี่น้องแม่สิได้กะบ่ได้ไปไสมื้อนี้ ขึ้นเฮือนแม่น้องกิบแล้วจังสิไปหากินพี่น้อง เพราะว่ามาขึ้นเฮือนน้องสาวพี่น้องมื้อนี้น้องสาวขึ้นเฮือน คือว่าแม่น้องกิบเนี่ยพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังไดแม่สิได้กะขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิได้ในเด้อพี่น้องไปลุ้นนำกันขึ้นเฮือนน้องสาวแม่สิได้เองพี่น้อง ก็คือเฮือนน้องสาวแม่สิได้พี่น้อง แม่สิได้ก็ดีใจหลายหลายน้ำน้องมื้อนี้ที่ได้ขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย เฮือนก็เฮือนงามเนาะพี่น้องเนาะ ป้าลุ้นนำกันข้างในว่าสิเป็นจังไดหั้นนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกวาดงาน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  กูจะกวาดออกเขพ่อมูลคุณปันกูจะกวาดออกเขพ่อวันคุณจันทร์พ่อปู่ทางแม่มณีกูจะกวาดออกเขพ่อปู่แม่ไม้หางกูจะกวาดออกเขพ่อจางมาแม่ควาย ตายจากเจ้ากูจะกวาดออกเขพ่อผู้เฒ่าตายจากหลานกูจะกวาดออกเขพ่อคุณกวนตายจากบ่าวกูจะกวาดออกเขพ่อแม่ต้องตีปลาต้อง มากวาดกูจะกวาดออกเขพ่อคุณขันเมืองเงินพ่อจับเป็นดับเมืองแก้วกวาดออกเขพ่อขับกับแก่เท่าแม่ไก่แม่แง่ตุ้งโตแม่ควาย คนแม่น้องตุ้งโตแม่กับแก่คนแม่แร่ทองแม่หอยปังขอจะละเงาทองแม่กำเนิดลงไปกุกกำนำเมียที่มาเงินนำเมียตาวันตกพบคนเงินคำเขาคังนำเขาเขียว ที่มาให้ตาพี่แก้วในกระเท้าอีกแดดตาพี่แก้วกระจัดกระจายเอา คือความมันดีไปนี่นะ
กวาดก็ได้สะแม่นแต่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชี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 ใช้เชือกเต้นความเป็นที่
มันยาน มันยานในขวดพี่น้องเอ้ยมีสาได้พี่น้องเอ้ย
เป็นวันวันนี้มีพระคุณทั้งหลาย และความเป็นความตายก็ยังพูดเอาได้พระแก้วแก่นไทยแดงมาจากไทยก็ยังสีองค์สุนีพระองค์
สะออกพี่น้องเอ้ยมัน
มาแต่บอน
แบบนี้นะ
ได้เอามาแต่บอนพุทธองค์ ลงมาทัดเทศอยู่ในของเขตประเทศอินเดียหดเข็นใช้สีหดคันใดที่ไฟเฮือนชาติและเหล่าเขาหดใช้เขาโตเป็นนุ่ม หรือหดใช้พื้นทางของพูดเมืองสังขยาอาหดใช้ประชาองค์กรและไทยเท้าก็เกิดมีปัญญาปัญญาอามาหดใจเทวบุตรหรือเทวดาก็เกิดเป็นองค์พันแท่งเมืองนำเตาแก้วและคันที่ พดแล้วขอให้มีเดชะแก่กะหมูจะจังมาโลโนควาดออกกายเป็นโตข้าเพิกและงานเงินนำอันนี้ให้แม่นนำขอบกับมาโตโทลงมาถึงโทษถึงรับความหายที่นี่หายทุกข์หายพูดหายไป หายอ่อนวัดอ่อนไอโรคาพยาธินานา นำอันนี้ให้แม่นำขอบพระเมฆลาเพิ่นให้ชุดไว้แล้วแม่นำเตาแก้วองค์โตขันทีวันคม อามาหุดทงอาคุณช่วยหายความกังวลและทุกข์ยากขอให้ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาสมทุกภาวังสุมีนังคาตาสมมาหาตุลาวันยะตา
เขาจะมาขึ้นเฮือนน้องสาวพี่น้องหลายคนอยู่ได้ เด็กน้อยเขาก็เล่นตารางพุ่นนะ สิผูกแขนนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คือหลานแม่สิวิไลพี่น้อง เพราะว่าข่อย มาเอาหลานอยู่ข้างล่างพี่นะพี่น้อง ข่อยย่านมันโซแม่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยันเพิ่นโซแม่เพิ่นเขาก็เลยลงมาเอาอยู่กระ อันนี้ก็เว้าโชคพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เอาลูกเอาหลานอยู่แต่ล่างพี่ อ่าเพิ่นกระเด็นอยู่ เพราะว่าแม่แม่สิได้ก็ดีใจหลายหลายที่โอกาสพ่อกับแม่มาเนาะสิได้ให้เบิ่งพ่อแม่เนาะ พ่อแม่แม่สิได้เองพี่น้อง เดี๋ยวเวียกแล้วน้องเอ้ย อันนี้ก็คือแม่สิได้เองพี่น้อง
เจ้าจงรักษาเพิ่นพระธรรมะจงอ้อม เป็นเรื่องแก้วสบายเพิ่นคำหลายหลายหลังเขาเด้อนางเด้อเท้าเด้อ
เป็นผูกแขนให้แม่ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่ของแม่สิได้เองอะนะ
พวกผู้เจ้าจะมีเป็นเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนบุญกุศลบ่มีบาปเป็นเฮือนห้ามสมบัติทอง เจ้าของเฮือนกันอยู่ง่ายจะเกี่ยวใกล้ในท่านเสโผมีกระทึกตองเนื้อเท้าเด้อนางเด้อ ลูกแม่เต้าไว้พังความแต่นี้ต่อไปสุขี
แม่ของแม่สิได้พอสิพอของแม่สิได้เองพี่น้อง แม่สิได้ก็สิผูกแขนแม่แล้วบัดนี้ เฮิงๆมาพบเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย มันไม่เคยพูด
เด้อ
อ่านอันนี้ก็น้องสาวอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
สำนี้ก็ได้แล้ว
พากันมาอยู่บ้านเวียงเบิดพี่น้องเอ้ย ผูกแขนได้แล้วพี่น้องเขาเจ้ากินข้าวกินน้ำได้แล้วนะ พาพ่อมาหาปลาอยู่แต่พายแม่สิบไร่พี่น้องนี่น้องสาว
สำบายดีพี่น้อง
แม่น้องโชคเพิ่นพี่น้อง
มาหาจับปลาค่อใหญ่พี่น้อง
มาสิได้อยู่บ่น้องพี่น้อง
รุ่นไปน้ำกัน
แล้วขึ้นเฮือนแม่น้องกีบเพิ่นนั่นพี่น้องเอ้ย คือพ่อแม่สิได้เองพี่น้อง พ่อ
มากินปลามากินปลา
มากินกินปลาสบายดีเนี่ย
เออสบายดี
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
แม่น่ะบ่ได้มาเอาหลานอยู่แต่เฮือน
แม่บรมาเอาร้านอยู่เฮือน
อืม
อันนี้เขาพามากินปลา อยากกินปลา
เออแม่นพี่น้องเอ้ย
เออมากินปลาหนอง
ไป ดูน้ำกันมาสิได้บ่ปลาพี่น้อง
จังบ้าลองเบิ่ง
นั่นคือหลานแม่สิได้พี่น้อง มาตึกป่าอันนั้นคือว่าวสิไล ไปไปไป
บ่บ่โคสบายดีบ่วะ สบายดีป้าลุง
พอสิไร่ในพี่น้อง
ไปดี
เร็วเร็ว
มาหาปลาบ่มื้อนี้
หาปลา
เพิ่นมาหาปลาผู้เฒ่าเพิ่นกินอยากกินปลา
บ้านมันอยู่แถวขา
ไร่ก็บ่ได้ลงน้ำเขาพี่น้อง เพราะว่าแม่สิไร่กะ สิเบิ่งเขาหาปลาอยู่แต่เทิงพี่น้อง
ฟังเฮาละ
ประกันมาหาปลาสู่พ่อกับแม่กินหั่นนะพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่มาขึ้นเฮือนแม่น้องกีบเพิ่นหั่นนะ
เอาไปเที่ยวนะนะ
พี่น้อง แม่น้องโชคเพิ่นก็เห็นนะพี่น้อง
ไปเร็วไปเร็ว
ว้าพี่น้อง ฮะฮะ ฮะฮะ แม่น้องโชคเพิ่นกะ ฮะฮะ
โอ้
ว้า
ที่ห้องโชคบ้าง
ปลาคอ ไปละ
ยืดตีน
โอ้ ไปแล้ว
นี่ออกแล้วออกแล้ว
คุณไปกลางลาดคุณ
ขึ้นไปที่ตีนเฮโล
ไงพี่น้อง เจ้า
ไม่ใช่แก
ตัวบักใหญ่พี่น้องฮะ หาหลุดมือเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย พอสิไร่เพิ่นก็สิตึกแหพี่น้องเอ้ย ปลาปลาไปแล้วปลาไปแล้ว เอามามามาได้ปลาเค็ง แม่สิไร่ก็นอนจะลุงอยู่พี่น้อง กับลมมันแห้งโอ้ยคอยแน่จะลุงคอยสิฮักพี่น้อง เอาเอา บ่าวสีวิไลก็ได้ปลาคอเลยพี่น้องกับพ่อเพิ่นว้าโอ้ย
ออกมาจากยังยัง
โอ้ตัวใหญ่ละ
เออตัวใหญ่ยังยังอยู่แถวนี้แหละ
ทุกหมู
เก่งดีจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาแค่แดดไปผู้ใดผู้น้อยพ่อ บ่าวสีวิไลกับพ่อเพิ่นก็เว้าจับยักจับซ่าพี่น้องเห็นปลาคอแล้วหั่น
โอ้ยยี่นี่ จับยาก หักยังอยู่ไหน
เพิ่นเมายั่งอยู่ได้เพิ่นงมกับพ่อเพิ่นพี่น้องกับหลานผู้หนึง อืมอืมอืม
บอกอยู่ตันเด้อฮัมเด้อตันเด้อ
นี่เดียวเดียว
ได้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยปลาโค
ตัดหนักจัดช้าบ่ฮัม
เมื่อไดบ่เมื่อพอจับพอจับเมื่อไดบ่
ตัดหนักจัดช้าบ่
ยังอีกตัวนึงยังกับ
เอา
ยังอะไร
ต่อ
ว่ายังอีกตัวหนึ่ง
มา
ตัวใหญ่บ่
ไง
ไงดู
นี่ จับคือเรา
ได้เด้อพี่น้องตัวใหญ่ไล่กับเพิ่นกำเอาเลยพี่น้องเอ้ยอ่าตัวตัวใหญ่มันยัง
นี่นี่แหละก็ออกหรอกนี่นี่นี่แหละมันมันดูดขี้ต้มไหนนี่นี่ขี้ต้มมาไว้ไม่ใช่อะไรหรอก
แม่ท่ายเอาไว้แม่กล้องกันนะ
เอามาพี่มาพี่
ไหนบ่
ว้าวชีวิไลก็ได้เดี๋ยวเอาขึ้นชีวิไลก็ได้ได้พี่น้องตัวนึงปลาคอ
ได้ตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้โหโอ้ให้จับเจอ
ออกแล้วตัวนั้นนั่น
ว้าวถูกพี่น้องเอ้ย
ออกแล้วตัวอันเท่าเห็นเนี่ยนะโอ้โหเรียกมาออกอะไรทำเงาะตัวบ้ามันแล้วอ่ะ
ยังอีกตัวนึงพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
กองต้อยยิงโตยิงโตตาคงเกียง
ไปเบิ่งป้าว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้องมีแต่คอพี่น้องผายแม่สิได้พี่น้องเอ้ยได้หลายดีมุงสิบปลายเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยพวกนี้นะได้หลายสิได้สิเมื่อแล้วพี่น้องขึ้นแต่น้องละหั่นนะเมื่อพบกันแต่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดจังไดกินหั่นนะเราก็พองมันก็นอนอันนั่งกอดพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยรถกระถอนอยู่พี่น้องไปฮอดราคาสิจอดเอามาหวดพี่น้องให้มาฮอดนี่ก็เห็นมาหวดเลยพี่น้องเอ้ยเสียเอามาหวดให้เบ้าคำพ้องกันก่อนมึงแน่ชุกเลยพี่น้องมาหวดแต่หัวปีอันนี้นะชุกอิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยหานเบ้าคำพ้องมันก็อยากได้แล้วพี่น้องเอ้ยน้องเขาเอิ้นมาหวดบ้านบ้านคอยเอิ้นมาหวดพี่น้องฮะทั้งไทยจะเขาเอิ้นอย่างไรเนาะเขาก็บ่จักเนาะคอมเมนต์มาบอกแม่สิไปได้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเฮากินไปแล้วปากเฮาสิลำพี่น้องมาหวดนี่นะมันจะออกสีผาดๆหวานๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยไปตาส้มแซ่บไปดีนั่นมาเด้อมากินน้ำแม่เพิ่นก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยไปตาส้มแซ่บไปดีเนาะโอ้โหห้องน้ำมันหวดก็มีพี่น้องอ่าแม่สิได้มาฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยแม่สิได้ก็สิไปหาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องพอสิได้เพิ่นเบาเฮ็ดน้ำตกปลาขอพี่น้องเอ้ยจักแบบใดเนาะน้ำตกเนาะไปเบิ่งน้ำกันมาสิเป็นจังไหนหั่นน่ะได้เพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกพี่น้องน้ำตกปลาเด้อพี่น้องน้ำตกปลาน้ำตกปลาคอพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกแม่สิได้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอสิได้เฮ็ดเป็น เฮ็ดแล้วก็สิไปสู่พ่อกับแม่กินพี่น้อง เฮิงเฮิงได้เฮ็ดสู่เพิ่นกินเทื่อหนึงนะพี่น้องนะ เพราะว่าถือโอกาสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มาหาเฮาแล้วหั่นน่ะ เพิ่นก็เสะปลาค่อเพิ่นก็ซอยเพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกพี่น้อง
ล้างมือก่อน ล้างมือ
แบบนี้บ่เฮ็ดน้ำตกปลานะ เพิ่นบ่แม่นพี่น้อง เพิ่นก็เด่นนุดอยู่พี่น้องเอ้ย
ใจอยู่นี่ อยู่นี่
เพิ่นก็จะเอาหัวปลามาใส่แล้วบัดนี้
ไปไป
เพิ่นกำลังล้างผักหอมสิซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกปลา จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะน้ำตกปลาเนาะ ลองเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้อง
ใส่ต้ม
พองเพิ่นกระเด็นปืนอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นก็สิจี้หมกพริกพี่น้องเอ้ย จี้หมกพริกแล้วก็ตำนะจังสิเฮ็ดน้ำตก บ่าวของพ่องเพิ่นกระเด็นรถอยู่
ไปค่อยๆเดินยิ้มเรื่อง
ล้างหม้อน้อย
เรื่องมาหน่อย พี่เด็กคือพวกนี้เด็ก โอ้ ร้านนี้เร็ว ร้านนี้เร็ว อื ชิงบุงชิงชิงทงชิงชิงบุงชิงชิวโอ้ชิงชองชองชิงชุงชิงยิงพุ่งปังนี่พ่อ
ก็คือข้อยเฮ็ดแล้วแล้วก็สิไปสู่พ่อกินพี่น้อง
ไอ้ มี
อืมแซ่บบ่
ขี่รถมันนี้ไปเสร็จรถไหนไป
ได้ค่ะ
ไม่เอาของมึงแน่
อันนี้ก็มีน้ำตกปลา มีต้มปลาพี่น้อง มาเริ่มมากินข้าวแดงนะแม่สิได้เด้อ
มาได้มาลูกกินข้าวมาได้มาลูกกินข้าวมาได้ลูกกินข้าวมาได้ป้ากินข้าว
จะได้ไม่หลายเลย สุปากเลย
เหี้ยหนึ่งกูมาก่อน
ปิ้งปลาเค็ง
อื้อหือพี่น้องแซ่บคือเก่าคือแม่น้องโซกว่าอี ลูกบัน
ทำเนี่ยแค่
นี่ก็ผักมากเลย
คันอยู่ประกันเฮาน่ะแม่นเฮาเด้อ อยู่พืช
พักหรอ
ถุงที่ห้ากับประกันนะมีประกันนะ
ไฟไฟ
ไฟมันเสียอีใช้ถ้าไฟโทรศัพท์คือมัน
หลาย มีมะนาว
เด้อพี่น้องน้ำตกปลาพี่น้อง อันนี้น้ำต้มปลาลงมันก่อนแซ่บดีว้ายมีหมักหวานน้ำบ่นี่ เขาได้แล้วพ่อแม่พี่น้องแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่เมืองลาวหรืออยู่เมืองไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิได้ในเด้อพี่น้องพอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้อง